สวัสดีค่ะ พบกับเซกินิตยานิวงศา วันนี้นะคะเซกิพามาชมบ้านมือสองค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ อยู่ซอยหัวหิน เจ็ดสิบ ใกล้กับบิ๊กซีตาลเดี่ยวค่ะ ถือว่าในเมืองเลยค่ะ หาที่ทานข้าวได้สะดวกเลยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะมีเนื้อที่ดิน สามร้อยแปดสิบเจ็ด ตารางเมตรค่ะ หรือประมาณ เก้าสิบหก ตารางวานะคะ แบบ สี่ ห้องนอน ขายพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านและก็เครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ ส่วนแรกที่จะพาชมเลยนะคะ คือพื้นที่บริเวณที่จอดรถตรงนี้ค่ะ ที่จอดรถยนต์ได้สองคันอย่างสบายนะคะ เอาจริงๆหน้าบ้านก็สามารถจอดได้อีก โอเค พามาชมในส่วนของสระว่ายน้ำมีในส่วนของเจสปาด้วยนะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะ เจสปาสระว่ายน้ำสิบเมตรว่ายได้สบายเลย นี่บริเวณนี้นะคะ เดี๋ยวแพนให้ดู วันที่มาชมฝนตกหน่อยนะคะ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนไปอีกแบบ บ้านหลังนี้เป็นแปลงมุมนะคะ ดังนั้นเนี่ยจะได้รับวิวเนี่ยเขา ตรงบริเวณนู้นนะคะ จะเป็นห้องนอนที่สี่ ซึ่งในแบบบ้านก็คือจะเป็นห้องนอนสำหรับห้องเมดค่ะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าชมในส่วนของตัวบ้านนะคะ ตัวบ้านจะแบ่งออกเป็นสองส่วน ด้านซ้ายมือมุมนี้ก็คือจะเป็นมุมบริเวณโต๊ะทานข้าวค่ะ ส่วนด้านขวาตรงนู้นก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่รับแขกค่ะ นี่ค่ะ Hello say hi with video <laughs> ค่ะ the owner นะคะ of this house ค่ะ from the living area here ตรงนี้คือพื้นที่ส่วนรับแขกนะคะ ก็คือให้ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ครบเลย เจ้าของบ้านดูแลดีมากค่ะ มุมโต๊ะทานข้าวก็จะเชื่อมในส่วนของบริเวณของมุมสระว่ายน้ำนะคะ โอเค ขออนุญาตแพนให้ชมอีกทีหนึ่ง นี่คือพื้นที่บริเวณของโต๊ะทานข้าว แล้วก็เชื่อมในส่วนของมุมครัวนะคะ ครัวก็จะเป็นครัวที่เป็นครัวปิด แล้วก็ห้องนอนเมดนะคะ จะอยู่บริเวณนี้ นอนได้สบายเลยนะคะ แล้วก็ห้องน้ำส่วนตัวส่วนบริเวณนี้เนี่ยจะมีห้องนอนที่สองกับสามอยู่บริเวณนี้และใช้ห้องน้ำนี้นะคะ ส่วนห้อง Master Bedroom จะเป็นพื้นที่ของปีกด้านนี้ทั้งหมดเลยค่ะ โอเค เราชมในส่วนของห้อง Master Bedroom กันก่อนเลยพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ ตารางเมตรค่ะ คุณได้ใช้พื้นที่ระเบียงเต็มๆแล้วก็ที่นี่อย่างที่บอกนะคะ วิวเขาสวยเลย เฟอร์นิเจอร์นี้คือรวมทุกอย่างนะคะ มีนิดหน่อยที่ทางเจ้าของบ้านขอ เอ่อ ของเฟอร์นิเจอร์กลับก็คือมีของแค่ สองสาม ชิ้นค่ะ แล้วก็ของใช้ส่วนตัวนะคะระเบียงฝั่งด้านนี้ คุณจะได้รับวิวแบบเต็มๆอย่างนี้เลย เป็นวิวเขา เพราะว่าบ้านหลังนี้เป็นแปลมุมและก็อยู่เอ่ออยู่บนเชิงเขานะคะทำให้วิวที่คุณจะได้เนี่ย เป็นวิวเขาแบบนี้ สำหรับท่านใดที่สนใจอยากเยี่ยมชมนะคะ ขออนุญาตนัดล่วงหน้าหนึ่งวันแล้วแจ้งรายละเอียดได้ที่คลิปชั่นเลยนะคะ เดี๋ยวเซกิให้เบอร์ติดต่อไว้ค่ะ